สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ในแง่ มังงะก็มีของเข้ามานิดหน่อยเนาะก็ตอนผมเชื่อว่าหลายๆคนที่สั่งติดตามเป็นแฟน เรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ คงจะได้กันครบแล้วแหละครบก่อนผมอีกเพราะออกตัวก่อนเลยคือคือคือผมผมก็บอกไปหลายรอบแล้วแหละผมนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่แฟน One Piece เลยเป็นคือคือผมไม่อ่านผมไม่ ไม่ได้ชอบอ่ะก็ไม่ใช่ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวผมไม่ใช่ก็ไม่ดีแต่ก็คือไม่ใช่แนวผมเนาะ อ่าอะไรเงี้ยผมผมเข้าใจนะมันเป็นการ์ตูนที่เอาจริงก็ ยอมรับว่าเป็นการ์ตูนที่ดังที่สุดในในโลกเลยแหละเนาะแต่ว่าก็ ก็ไม่ใช่เรา ก็ anyway เอ่อ ของสะสมล่าสุดที่ที่มากับเรื่องนี้คืออะไรก็คือตัว ที่คั่นหนังสือ เซตสองเซตนะเนี่ยมีทั้งหมดสิบอันเซตละห้าอันนะครับเซตหนึ่งเซตสองนะครับเอ่อเนี่ยก็ครบละสองเอ่อสองเซตเอ่อเพื่อนๆได้กันได้ยังไงก็ คือต้องซื้อ หนังสือการ์ตูนแหละเนาะของยี่ห้อเอ่อ เรื่องนี้แหละ One Piece ซื้อเสร็จแล้วเพื่อนๆต้อง รวมกับอะไรก็ได้ เรื่องอื่นอะไรก็ได้แหละแค่ต้องมีเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ One Piece เนี่ย ให้ได้ครบสามร้อยบาท พอเพื่อนๆ ซื้อครบ สามร้อยบาทพร้อมกับ One Piece หนึ่ง หนึ่งไอเทมเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เซตแรกมานะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เซตหนึ่งนะซึ่งเมื่อผ่านนานแล้วแหละมันน่าจะเดือนสองเดือนแล้วแหละ ปุ๊บอ่าจบ พอพอกล่องที่สองออกมา ถ้าจะไม่ผิดกล่องที่สองออกมาหรืออะไรสักอย่างก็ เช่นกันโปรโมชั่นเดียวกันคือเพื่อนๆต้องซื้อ สามร้อยบาทบวกกับเรื่องอื่นอะไรก็ได้ก็จะได้อีกห้าอันขึ้นมา เนาะเพื่อที่จะสมสะสมให้ครบ สิบ แผ่นนะที่คั่นสิบแผ่นนะแล้วก็ มันเป็นแบบมันเป็นลิขที่คั่นลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆนะเนี่ยมีข้างล่างเขียน not for sale นะแปลว่าอะไรแปลว่าสยามซื้อมาให้ซื้อลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่นทำเป็นภาษาของไทยแล้วก็ แจกเพื่อนๆนะครบมันเขียนยี่สิบห้าปีอ่ะคือมันครบรอบยี่สิบห้าปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอย่างที่บอกผมผมไม่มีข้อมูลอะไร นะครับก็ก็เป็นคลิปสั้นๆนี่เองก็คือคือถ้าใครเป็นแฟน ตัวยงเรื่องนี้ชุดนี้ก็ ผมว่าก็พลาดไม่ได้นะคือคืออย่างที่บอกขนาดผมไม่ใช่แฟนผมผมคิดว่าเป็นไอ้นี้ไอ้นี้ก็ต้องมีเพราะหนึ่งมันฟรีอ่ะเพื่อนๆคือคือคุณซื้อของ แล้วก็มูลค่ามันเอาจริงเอาตรงๆหนังสือสมัยนี้สามร้อยบาท แล้วได้ของตัวนี้ฟรีอ่ะ มัน มันไม่แพงแล้วปะดีกว่ามาซื้อทีหลัง ผมเนี่ยมาซื้อทีหลังบอกตรงเลยผมเอาจริงผมก็ซื้อของผมนะ แต่แต่ผมยังไม่ได้ตัวนี้ส่งมาให้เลย ผมไม่รู้อะไร แต่อันเนี้ยโชคดีว่าผมไปจองจองหน้าเพจทันนานๆจะจองอะไรสักทันสักทีหนึ่งน้องเขาขายเนี่ยร้อยบาทค่าส่งอีกสามสิบเฮ้ย ที่คั่นสิบอัน ซึ่งต้องเป็น condition ว่าพอเราต้องซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อที่ได้มาแล้วก็ ผมผมว่าร้อยบาทร้อยบาทห้าใบนี่ไม่โคตรจะไม่แพงเลยร้อยนิดๆอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะผมว่าโคตรคุ้มแล้วก็ คนที่ซื้อไม่ทันนี่ก็คงเซ็งอ่ะแต่ผมผมโชคดีผมจองทันผมว่าผมว่าคุ้มเพราะของผมก็ยังไม่เห็นได้เลย ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เราเราว่าเราทำ condition ครบนะ แต่ว่าทำไมผมไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่ไม่เห็นอ่ะ ไม่มานะ ก็ เออ ก็โชคดีว่าจองนี่ทันนะผมก็จบ ผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสแล้วนะรอกล่องสองมาสองมั้งถึงจะมาอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย ตัวละครชื่อผมยังไม่รู้จักเลยอะเออแต่โอเคเนาะไม่มีอะไร โอเคนะครับ ที่คั่น วันพีซ เซตหนึ่งเซตสองขอบคุณครับ